คุณมีพัสดุต้องตรวจสอบด่วน และอาจเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงิน ฮะ จริงเหรอครับ
ผมไม่อยากเสียงานราชการ ผมจะโอน หยุดก่อน นายกำลังโดนหลอก
ต่อมาเขาได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ หลังจากแจ้งความเขาเกือบลาออกเพราะความอับอาย
เขาเครียดจนหาทางออกไม่เจอ จนเผลอหลับไป
แต่วันนี้เขาเลือกลุกขึ้นมาเตือนคนอื่น
ทุกคนควรมีสติก่อนโอนนะครับ เช็คให้ดีว่าปลายทางนั้น เขาคือใคร ถ้าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ แบบผม